สวัสดีครับ สวัสดี พี เอฟ ซี ในช่องศักดา ชัยชนะฟาร์มขอนแก่นทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศในการถ่ายนะครับ ก็จะพา พี เอฟ ซี มาเดินชมลูกเยียขาว คอกข้างบ้านนะครับ พี เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบในสายพันธุ์ปากก่อยนะครับ วันนี้ผมได้เช็คปากก่อยนะครับ ทั้งหมดสองตัวนะครับ ถ้า พี เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถทักมาขอชม เอ็ม วี ได้นะครับ ผ่านไม่ผ่านแล้วแต่มุมมองแต่ละท่านนะครับ ไม่สามารถที่จะบังคับกันได้นะครับ ชอบค่อยเอานะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ สำหรับไก่สาวนะครับ สายปากก่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็พอมีแบ่งให้ พี เอฟ ซี นะครับ นำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นลูกเจ้าเขียวนะครับ สายแม่ก็จะเป็นแม่แจ้นะครับ สำหรับสามเอี่ยวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีก็จะมีเป็นลูกเจี๊ยบอยู่นะครับเพิ่งออกนะครับ ได้เจ็ดตัวนะครับสำหรับสามเอี่ยวนะครับ วันนี้ผมก็ได้ นำนะครับ พ่อปากก่อยนะครับ ตัวใหม่เข้ามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับ จะนำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์กับ ลูกเจ้าเขียวบวกแม่แจ้นะครับ ตัวนี้ เป็นแชมป์สามเที่ยวนะครับ ลูกหนุ่มนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่นะผม สำหรับลูกเจ้าเยียขาวนะครับ พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจตัวไหนนะครับ หรือสนใจเป็นแม่ไหนนะครับ ทักมาสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับว่า มีหรือไม่มีนะครับ เหลือหรือไม่เหลือนะครับ ตอนนี้ไก่ได้กินข้าวโพดอิ่มแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปนะครับ บริเวณป่าหน้าบ้านนะครับ ก็เข้าไปเขี่ยหากินนะครับ กินยงกินหญ้านะครับ สำหรับสายปลาก่อยที่ผมพัฒนาอยู่นะครับ ก็จะมีแค่สองแม่นะครับ ก็จะเป็นแม่แจ้ที่จ่ายลูกมีผลงานชัดเจนนะครับ และอีกหนึ่งแม่นะครับ ก็จะเป็นแม่สามเอี่ยวนะครับ ทุเรียนมุตตานอยนะครับ ส่วนพ่อไก่นะครับ สายปลาก่อยที่ผมนำเข้ามานะครับ ผมก็จะมาพัฒนากับนี่ครับ ลูกของเจ้าเขียวกับแม่แจ้นะครับ เหลือถึงพัฒนานะครับ ไม่เหลือก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะไก่ทุกตัวผมพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ ใครที่อยากชม เอ็ม วี นะครับ สายปลาก่อยทักมาสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ชมนะครับ รอยมาตรฐานนะครับ ประมาณ สองห้าถึงสองหกนะครับ อีกตัวหนึ่งประมาณ สองหกถึงสองเจ็ดนะครับ มีอยู่สองร้อยนะครับ ส่วนไก่สาวปากก่อยนะครับ ก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับที่อยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกเจ้าบาคาร่านะครับ บวกสายปอวุฒร้อยนะครับ สายแม่นะครับ ไก่ตัวผู้ที่ผมนำเข้ามานะครับ ทุกตัวต้องเช็คก่อนนะครับ ไม่เช็ค เช็คแล้วไม่ผ่านไม่เอานะครับ ไม่ทำเป็นพ่อไก่นะครับ ต้องเช็คทุกตัวนะครับ จะไม่เอาคำว่าแค่สายนะครับ มาแอบอ้างนะครับผม สายต้องดี ไก่ต้องเก่งนะครับ เพราะว่าผม เพราะว่าผมทำนะครับ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะครับนำไปพัฒนานะครับนำไปต่อยอดนะครับ และสามารถทำการแสดงได้จริงนะครับแม่นี้ก็จะเป็นลูกเจ้าเยียขาวนะครับ บวกใส่แม่ของนายเกียงฟาร์มนะครับ กำลังโตเป็นสาวนะครับ สำหรับสายปลาก่อยลูกแม่แจ้ผมมีอยู่หลายชุดนะครับ ทั้งเป็นสาวนะครับ ก็มีนะครับตอนนี้ แล้วก็อายุสี่เดือนกว่าห้าเดือนก็มีนะครับ ตอนนี้นี่ครับ สายปลาก่อยนะครับ ชุดเล็กนะครับ นะครับ ไก่ก็กำลังออกมาจากป่านะครับ นั่นก็เป็นเจ้าเขียวนะครับ พ่อไก่สายปลาก่อยนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝาก subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากนะครับ สวัสดีครับ